สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ SuchiRa Tarot นะคะอ๋อ SuchiRa สามหกสี่ Tarot นะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่เดือนกรกฎาคมสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นการอ่านประจำเดือนนะคะให้กับชาวลัคนาราศีตุลนะคะอืมมามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะว่าเดือนนี้เนาะแต่จะได้พลังงานอะไรให้กับชาวลัคนาราศีตุลนะคะ อืม ขออนุญาตตั้งกล้องแบบนี้ก็แล้วกันเนาะเพราะว่าถ้าตั้งกล้องแบบ คือขาตั้งกล้องอ่ะมันหักสั่งแล้วมันก็ยังไม่มานะคะก็เลยขอเป็นแนวนี้ไปก่อนแล้วกันนะคะถ้าเกิดว่าใครที่แบบอยากเห็นไพ่ก็อดใจรอกันไปก่อนนะคะเดี๋ยวแต่ก็จะสั่งแบบ ขาตั้งที่มันสามารถแบบว่าเออเห็นไพ่ได้อะไรเงี้ยอันนี้ก็ดูแบบดู ฟังไปก่อนแล้วกันเอาแค่ฟัง <laughs> โอเคมา ขอพลังงานให้กับชาวลัคนาราศีตุลนะคะประจำเดือนกรกฎาคมนี้หน่อยค่ะขอพลังงานให้กับชาวอุ้ย ขอพลังงานให้กับชาวลัคนาราศีตุลประจำเดือนกรกฎาคมนี้หน่อยค่ะ ดูเงียบๆนะชาวตุล ดูเงียบนะคะ อืมเหมือนแบบมันมีอะไรที่แบบไม่คอมพลีทอ่ะ อืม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 โอเค ไพ่ที่ได้นะคะ แปดดาบกับหัวเอ้ย ขอโทษนะแปดไม้กับหัวนะคะเป็นไพ่ The World เนาะแล้วก็เป็นไพ่ Two of Cups นะคะมองว่าคุณก็มีความรักนั่นแหละรักที่แบบว่าปรารถนาให้มันลงตัวกันสักทีแต่ว่าตอนนี้เหมือนกับยังไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่เนาะเป็นไพ่ The World กับหัวเนาะคือแบบความคาดหวังของคุณคือแบบเออเป็นคู่กันอยู่ด้วยกันเป็นรักที่แบบว่ามีกันและกันอะไรเงี้ยเออโอเคในหัวใจของคุณทั้งสองคนอ่ะอาจจะมีกันและกันแต่ว่าทางทางด้านร่างกายหรือว่าการพูดติดต่อสื่อสารมองว่าคุณน่ะเหมือนไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันแล้วก็เหมือนกับว่าเอ่อ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณแยกกันก็ได้นะคะมีการแยกกันเกิดขึ้นแต่ว่าใจทั้งคู่ยังอยู่ด้วยกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยอืมถ้าจะให้ดูหน้าตามหน้าไพ่นะคะไพ่มันขึ้นมาแค่สามใบเนาะ มองว่าในหัวใจคุณและเขาอ่ะมีกันและกันนะแล้วก็ยังเป็นคู่กันอยู่แต่ว่าไม่ได้คุยกันนะคะหรือว่ายังไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกหรือเปล่า ในลักษณะของการอธิบายหรือว่ายืนยันในเรื่องของคำพูดอะไรเงี้ยแต่ว่าการแสดงออกอ่ะคือชัดเจนว่าแบบเออเป็นคู่กันนะเราชอบกันเรามีความรู้สึกที่ตรงกันอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยยังไม่สามารถทำให้คุณแบบอืม happy อ่ะคือเป็นลักษณะของ happy ending อะไรเงี้ยเออ นะมามาดูกันดีกว่าว่าแล้วตัวเขานะคะมีความรู้สึกยังไงกันบ้างนะคะ ตัวเขานะคะมีความรู้สึกกับคุณยังไงบ้างนะคะ ตัวเขานะคะ ออกพลังงานก่อนสิขอโทษที่ <laughs> มีถูกรบกวนไปหน่อยอขอพลังงานให้กับชาว คนรักของชาวลัคนาราศีตุลหน่อยค่ะ โอ้ เขารู้สึกว่าเหมือนมันจบแล้วนะ ไม่รู้นะว่าจบระหว่างคุณกับเขาหรือว่าจบในเรื่องที่แบบว่ามันทำให้เขาทุกข์อะค่ะ เรื่องที่ทำให้เขาทุกข์ใจหนักใจเสียใจมากๆอะไรอย่างเงี้ย เออ เรื่องของการแบบมีทางรักทางเลือกหรือการเป็นตัวเลือกหรือการถูกถูกให้ทำทำให้เป็นแบบเหมือนตัวเลือกอะไรอย่างเงี้ย เออ เหมือนเขาจะรู้สึกว่ามันจบแล้วเนาะ เออ น่าจะเป็นในเรื่องของความรู้สึกนะคะ เพราะว่ามันไม่ขึ้นไพ่การงาน มองว่าตัวเขาอะรู้พลังงานรู้สึกว่าเออมันจบแล้ว เออ ณ ตัวเขาณตอนนี้เนาะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างคุณกับเขานะคะ หรือเขาอาจจะมองว่าคุณกับเขาเนี่ยอาจจะจบกันแล้วหรือเปล่านะคะ อืม เพียงเพราะว่าแบบเหมือนไม่ได้คุยกันอะไรเงี้ย แต่ถามว่าเขาทุกข์ใจไหมเศร้าไหม คือแบบเขาหรือเขาอาจจะจบความเศร้า จบความทุกข์ จบความรู้สึกว่าตัวเองดีไม่พอ รู้สึกว่าตัวเองเป็นตัวเลือกอะไรเงี้ย เออ เขาอาจจะแบบเหมือนดีลกับตัวเองได้ แล้วก็แบบจบในความรู้สึกนี้แล้วก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าการที่ได้เจอคุณน่ะ อาจจะเป็นอะไรที่ทำให้เขารู้สึกว่า เออ เขาจบในโหมดเศร้าๆแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ว่ามันเป็น energy ที่ประมาณว่าเขาโฟกัสที่ตัวเองอยู่ อืม มันเป็นในลักษณะของความรู้สึกของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ อ่ะ มาดูกันดีกว่าว่าเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ หรือว่าจะไพ่จะเล่าแค่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่งหรือเปล่า ไพ่ The Temperance นะ อืม พลังงานดีนะ พลังงานที่เรียกว่าดื้อดึงหรือว่าการทิ้งไปแบบไม่ใส่ใจไม่ใยดีไม่ เอ่อ ไม่สู้แล้วอะไรอย่างเงี้ย คือมัน มันแบบไม่ได้เป็นพลังงานนั้นแล้ว มันเป็นพลังงานที่แบบว่าไม่ได้สู้ไม่ได้อะไร แต่ว่ามา balance อะ มา balance ให้ทุกอย่างมันลงตัว ไม่ว่าจะความรู้สึกหรือว่าความสัมพันธ์นะคะ อืม หรือถ้าตัวคุณนะมีธาตุไฟอยู่ในนั้นนะคะ ก็อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้เนาะที่กำลังแบบ balance balance ชีวิต balance ชีวิต แล้วก็ balance จิตใจของตัวเองนะคะ อืม คือไม่นอนแบบ ไม่นอนแบบคิด คิดวนไปวนมาอะไรเงี้ย เออ คือไม่ได้เป็นลักษณะแบบที่ว่า คือไม่ได้เป็นลักษณะของการลังเลอะค่ะ อืม ลักษณะดี ถ้าตัวคุณ ถ้าตัวคุณมีชาว ถ้าตัวคุณนะคะ มีธาตุไฟอยู่ในนั้นเนาะ เป็นเมษก็ได้ หรือว่าเป็นธนูก็ได้นะ ตัวคุณอะคือแบบ เหมือนกลับมาเป็นตัวของตัวเองแล้ว แล้วก็มีพลังงานที่แบบว่าให้ตัวเองได้เต็มที่อ่ะ อืม เนี่ย มันเป็นไพ่ The Temperance ขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ The King of Wands นะคะ ขึ้นไพ่ใบนี้นะ เป็นตัวแทนของชาวราศีเมษนะคะ อืม เหมือนกับมองไปข้างหน้านะคะ ไม่ลังเลในชีวิตแล้ว มองไปข้างหน้า ถ้าอันนี้เป็น energy คุณก็ adapt ไปได้เลย แต่ถ้าไม่ใช่นะคะ ตัวเขานะคะ ก็อาจจะเป็นชาวลัคนาราศีเมษเนาะ แล้วก็ตัวเขาอ่ะเหมือนกับก็ยังมองเข้ามาหาที่คุณอยู่นะ ยังมองหามองแบบว่า เออ ยัง ยังสนใจในความเป็นคุณ หรือว่าตอนนี้การที่คุณแบบพยายามรักตัวเอง แล้วก็ balance ตัวเองให้แบบว่ามีชีวิตที่มันแบบว่าไปได้อย่างราบรื่นในแต่ละวันนะ ความรู้สึกแบบที่แบบว่าไม่เหวี่ยงอะไรเงี้ย เออ มันเหมือนกับว่าเขายัง ยังมอง ยังส่องมาที่คุณอยู่อะไรเงี้ย เออ ยังมองเห็นคุณอยู่อะไรเงี้ย เพราะว่าเขาหันหน้ามาทางนี้อะไรเงี้ยค่ะ กำ กำลังเหมือนแบบว่ามองดูคุณอยู่ห่างๆ แม้จะไม่ได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ย อืม ยังมอง ยัง ยังรู้สึกสนใจคุณอยู่เนาะ อืม เพราะว่าคุณน่ะค่อนข้างที่แบบว่า เออ ก็เป็นคนที่ เป็นคนที่ปองดองอะ คือลักษณะของคุณมันเป็น เป็น เป็น energy ที่ค่อนข้างดีอะ balance นะคะ เป็นทั้งแบบ เป็นออกเป็นธาตุน้ำอะ เออ เป็นแบบเย็นสบายอะไรเงี้ย เป็นคนที่แบบว่าเวลาที่เขาอยู่ด้วยแล้วแบบว่าเขาเย็นสบายอะไรเงี้ยค่ะ อืม เขารู้สึกว่า เออ เขาอยู่กับคุณเขา balance เขาไม่ ไม่เหวี่ยง ไม่อะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ว่าไม่รู้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเนาะ อาจจะมีการไม่ยอมกันนะคะ ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้ไม่ได้คุยกันหรือเปล่านะ <coughs> เหมือนกับว่าคุณและเขาอ่ะแบบ ตอนที่จบกันไปอ่ะ จบกันไปแบบไม่ได้อธิบายอะไร คนนึงเดินจากไปเฉยๆ แล้วก็อีกคนนึงก็คือยังมองไม่เห็นปัญหาอะไรเงี้ยค่ะ อืม ความที่เคยแบบมี passion ต่อกันอะไรเงี้ย คือไม่เข้าใจว่า คือเหมือนคุณกับเขาอ่ะ ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคุณและเขานะ ตอนที่ชอบกันก็คือชอบมากๆ เป็นชอบแบบมี passion ต่อกันอะไรเงี้ย เออ เป็น the devil the devil นะคะ แต่ว่าตอนนี้มันกลับหัวอยู่เนาะ มันก็เหมือนกับว่า เอ้ย มันเคยมี passion แต่พอ พอบทที่เราไม่คุยกัน มันก็เหมือนกับว่า มันสงสัยในสิ่งที่มันเป็นนะคะ ว่า เอ๊ะ มันเป็น มันเป็น passion จริงๆ หรือว่ามันเป็นอะไรกันแน่อะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ว่าคือพอจะไปก็คือ ก็ตัดกันไปแบบสิ้นเยื่อขาดใยง่ายๆเลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ย เออ ไม่ ไม่มี passion จริงๆเหรอ อะไรอย่างเงี้ย อืม อีกคนนึงก็คิดมากคิดเยอะใช่ไหม ส่วนอีกคนนึงก็พยายามทำงานในความสัมพันธ์เนาะ ใน ในก่อนหน้านี้นะคะ แต่ว่าพอนะตอนนี้เนี่ยเหมือนกับว่าไม่ได้คุยกัน แล้วก็เหมือนกับว่าต่างคนก็ต่างเดินหนีไปอ่ะ อีกคนนึงก็เหมือน คือเหมือนพยายามคิด คิดให้แบบหาทางออกอะไรอย่างเงี้ย ส่วนอีกคนนึงก็หยุดทำในความสัมพันธ์ จากที่เคยทำมาเยอะๆในความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย ก็คือหยุดไป มันก็เลยเหมือนกับว่า energy ของคนทั้งคู่เหมือนกับ มัน มัน มันหยุดไปอะค่ะ เออ มันหยุดทำงานในความสัมพันธ์นี้ไปอะไรเงี้ย <coughs> ไม่อยากจะพูดว่าอีกฝ่ายหรือคนใดคนหนึ่งนะ มีคนที่เข้ามาก็ได้นะคะ อาจจะเป็นพี่สาวหรือว่าคนที่เป็นเจ้านายก็ได้นะคะ คนคนนี้อาจจะเข้ามามีผล มีผลกับความสัมพันธ์นี้หรือเปล่านะคะ คนคนนี้ คนที่เป็นผู้หญิงที่ถือเหรียญนะคะ ถือนก แล้วก็มีเงินมีทองนะคะ เป็นคนที่แบบว่า ดูดีอ่ะ มีฐานะ คนคนนี้อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งก็ได้เนาะในความสัมพันธ์นี้ที่ทำให้คุณทั้งคู่หยุดไป แล้วเหมือนเขาแบบเข้ามาแทรกแซงในความสัมพันธ์นี้นะคะ คนเนี้ย อืม คนที่เป็นเก้าเหรียญนะ <coughs> เดี๋ยวขอไพ่ขยะดีกว่า อืม มองว่าใช่นะ มองว่าเหมือนเป็นคนที่พยายามเข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะคะ พยายามที่จะดึงความสนใจของ King of Wands คนนี้ ซึ่ง King of Wands คนนี้อาจจะเป็นคุณก็ได้ หรือว่าจะเป็นเขาคนของคุณก็ได้นะคะ อืม เหมือนคนคนนี้สนใจ แล้วก็พยายามที่จะแบบสนีกอะแบบแอบมองแอบส่อง แอบดูอะไรอย่างเงี้ย อืม เหมือนกับชอบคนของคุณเนาะ พยายามหา พยายามสืบเสาะหาเรื่องราวของคนของคุณ อืม ตัวเขา ตัวเขากับคนคนนี้อาจจะไม่ได้รู้จักกันแบบเป็นทางการก็ได้นะคะ แต่เป็น เป็นการรู้จักผ่านทางสื่อสังคมก็ได้เนาะ เพราะว่าเหมือนกับเขาเป็นดาวอะ เป็นเหมือนคนที่แบบอยู่ใน อยู่ใน star เป็น เป็น the star เป็นอะไรที่มีคนรู้จักอะ เออ แล้วฐานะดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม เหมือนตัวเขาจะสนใจคนของคุณ ถ้าคนของคุณเป็นชาวราศีเมษเนาะ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่ามีฐานะ มี มีตำแหน่งดีอะ ทำงานดี มีเสน่ห์ด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นคนที่แบบจิตใจเด็ดเดี่ยวอะไรเงี้ย แต่ถามว่าเขาสนใจคน คนนี้ไหม คือเขาก็ยังไม่ได้สนใจนะ เพราะว่าเขายังมองหันหน้าไปที่คุณอยู่ คือพยายามจะดูว่าคุณจะมี take เอ่อ จะ take action อะไรต่อไปไหม แต่สิ่งที่เขาได้รับ แล้วก็เป็นพลังงานที่กระต่ายเปิดได้ตั้งแต่ตอนแรกก็คือ เขารู้สึกว่ามันจบไปแล้ว เพราะว่าเหมือนกับว่าคุณทั้งคู่ไม่ได้คุยกันอะไรเงี้ยค่ะ อืม ความจริงที่เป็นอยู่ก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้ คุณอาจจะเหมือนไม่ได้สนใจเขาแล้วจริงๆก็ได้เนาะ แต่ว่าไพ่ของคุณมันมี เอ่อ สองถ้วยไงตั้งแต่แรกอะ แต่ว่าเป็นสองถ้วยที่แบบมันไม่สมบูรณ์ แล้วก็มันไม่ได้แบบจบแบบ happy ending หรือว่าได้คุยกันอะไรเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณยังมีถามว่าคุณยังมีความรักแล้วก็ยังรอคอยเขาไหม แต่ว่าคุณน่าจะยังมีความรักแล้วก็มีการแบบอารมณ์แบบรอคอยเขาอยู่ แต่ว่าคุณไม่ได้รอคอยแบบนั่งซึมกระทือไปวันๆ หรือว่าไม่ทำอะไรเลยอะไรเงี้ย คุณกลับมาที่แบบว่ามาเยียวยาตัวเองนะคะ ดึงพลังงานดีๆให้ให้กับตัวเองอะไรเงี้ย เพื่อคุณจะได้แบบ manifest สิ่งที่คุณต้องการได้ หรือแม้กระทั่ง เป็นการเอ่อเป็นเหมือนคุณอาจจะกำลังเรียนรู้เนาะในเรื่องของ law law of attraction นะคะ ก็คือเหมือนเป็นการเรียนรู้ที่จะแบบว่าดึงดูดพลังงานเนาะเออใช้พลังงานที่ดีนะคะ ในการดึงดูดสิ่งดีๆ หรือแม้แต่คนที่เรารักนะ ให้กลับคืนเข้ามาสู่ตัวเราอะไรเงี้ยเออคุณอาจจะ หรือคุณอาจจะไม่ได้ตั้งใจ manifest ที่จะให้เขากลับมาก็ได้ คุณอาจจะเป็นการดูแลตัวเองเพื่อจะดึงดูดในสิ่งที่ดีๆ สิ่งที่เหมาะกับคุณอะไรเงี้ย แต่เพียงแต่ว่าพลังงานที่ พลังงานที่มันดีๆใช่ไหม มันก็ดึงดูดทุกอย่างนั่นแหละ รวมถึงตัวเอ่อตัวคนคนนั้นด้วยนะคะ คนที่เป็นแฟนเก่าคุณ คน คนเคยคุยเก่าของคุณอะไรอย่างเงี้ย เออ คนที่แบบว่ามีเสน่ห์แบบว่าเป็น King of Wands อะไรอย่างเงี้ย อืม คือเขามีความสนใจนะ แล้วเขาก็ให้ความสนใจคุณอยู่นะ อืม เพียงแต่ว่าการที่ไม่ได้คุยกันมันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่า เอ๊ะ หรือว่าเราจบกันไปแล้วจริงๆอะไรเงี้ย เขาก็เลยแบบไม่แน่ใจว่าเขาจะต้องเปิด option ไหมหรืออะไร แต่ว่าสิ่งที่เขาเคย เคยชัดเจนกับคุณอะแต่ว่าเขาน่าจะเคยชัดเจนกับคุณในลักษณะที่ว่าเขาก็ไม่ได้มีใคร เขาไม่ได้เลือกใคร แล้วเขาก็เหมือนปิด option ไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะ อืม เพราะจริงๆอะใจเขาก็อยู่กับ อยู่ที่คุณไง อืม แต่มันณจุดใดจุดหนึ่ง อันนี้ก็ไม่รู้ว่าคุณและเขาอะเหมือนกับว่า ไปมีอะไรบังเอิญหรือเปล่า อาจจะเป็นเรื่องของคำพูดหรือว่าการกระทำอะไรสักอย่างอะนะคะ ที่ทำให้คุณและเขาเนี่ยอาจจะต้องแบบห่างเหินกันไปอะไรเงี้ย อืม หรือคุณอะอาจจะรู้ก็ได้นะว่ามีคนมาสนใจเขานะคะ ก็คือคนคนนี้ ผู้หญิงคนนี้นะ คนที่แบบมาแอบส่องแอบคุยคนของคุณอะไรเงี้ย แล้วมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกไม่ไว้ใจเขาหรือเปล่านะคะ แล้วก็เลยเหมือนคุณพยายามที่จะแบบว่าไม่สนใจ เนาะ ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปโหวกเวกโวยวายหรือว่าอะไรอะไรเงี้ย เพียงแต่ว่าเออ ก็แค่แบบว่าพยายามทำใจ เพราะคิดว่าเออเขาคงแบบมีคนเข้ามาเยอะแยะอะไรเงี้ย เออ คุณอาจจะรู้สึกอย่างนั้นก็ได้นะคะ หรือถ้าในหนึ่ง อืม ไม่น่าจะใช่หรอก น่าจะประมาณนี้แหละ น่าจะ น่าจะมีผู้หญิงแหละ ผู้หญิงหรือว่าคนที่แบบว่าเป็นพี่สาวหรือว่าเป็นคนที่อายุมากกว่าเข้ามายุ่งยากในความสัมพันธ์นี้นะคะ เป็นคนที่แบบว่าคอยมาทำให้ เอ่อ เรื่องราวอ่ะ จากหน้ามือกลายเป็นหลังมืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้ เออ แต่คนคนนี้คือแบบเป็นคนที่แบบมีชื่อเสียงแหละ อืม มีชื่อเสียงแล้วก็ดูดีในสายตาสังคมนะคะ คนคนนี้มีผล แล้วก็ คนคนนี้ ถามว่ามีผลกับเขาไหม ไม่ได้มีผลกับเขานะ เพราะว่ามันอยู่คนละเลเวลกัน แต่มองว่าคนคนนี้คือเป็นเหมือน เอ่อ เหมือนเบื้องหลังอะไรสักอย่างอะ ที่แบบว่า พยายามจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ ที่แบบว่ามันสนีกอะในความสัมพันธ์นี้อะไรเงี้ย อืม เนาะ ก็มา มาดูกันดีกว่าว่าแล้วแนวโน้มในความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงนะคะ แนวโน้มในความสัมพันธ์นี้นะคะ อืม โอเค เห็นไหม เป็นไพ่นี้ไหม ไพ่นี้หลุดลงมา เป็นไพ่คำขอโทษนะคะ การอยากขอเริ่มต้นใหม่ อยากขอความรักใหม่อีกครั้งนะคะ แต่มองว่า คุณน่าจะเป็น The Empress อะ เพราะว่ามัน มันขึ้น คุณเคยเป็นคนที่เขาเลือกนะ เป็นคนที่เขาเคยเลือก เป็นคนที่เขาหมายตาเอาไว้ว่าจะแบบ จะได้แต่งแน่เลยคนเนี้ย อะไรอย่างเงี้ย เออ จะได้เข้าสู่พิธี จะได้เข้าสู่ การจดทะเบียนอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ว่าอย่างที่บอกคือมันเหมือนกับว่ามันมี อะไรเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ มันก็เลยทำให้คุณและเขาอะไม่ได้คุยกัน แล้วก็มีบุคคลที่สามนี่แหละเข้ามา แต่ว่าอย่างที่บอกคือเขายังมองคุณอยู่ แล้วก็การที่เขามองคุณอยู่อะ คิดว่าเขาน่าจะอยากเข้ามาเนาะ ขอโทษนะคะ ถ้าเขาทำอะไรผิดพลาดไป หรือว่าพูดไม่ดีกับคุณอะไรเงี้ย อืม จะมีการกลับเข้ามาเพื่อที่จะแบบว่า ขออยู่ในชีวิตกันอีกครั้งหนึ่ง หรือว่าขอโอกาสเริ่มต้นใหม่ๆอะไรเงี้ย เออ เป็นโอกาสดีๆ เป็นเพื่อนก็ได้ เป็น friendship ก็ได้ ถ้าแบบยังไม่สบายใจที่จะเป็นแฟนอะไรเงี้ยค่ะ มองว่าเขาน่าจะมีคำแบบ แต่ว่ามันเป็นในระดับที่เป็นเพื่อนอะ เป็น friendship ไปก่อน เพราะว่าเหมือนเขาก็ไม่แน่ใจว่าคุณคิดยังไงกับเขา เพราะจริงๆแล้วในความรู้สึกของเขาคือ เหมือนเราจบกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออ เหมือนเขาแบบอยากกลับเข้ามาแล้วก็แบบ test water อะ แบบ เอาเท้าจุ่มน้ำดูก่อนซิว่าน้ำร้อนมากไหม น้ำเย็นไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เออ อยากมาทดสอบก่อนว่าตอนนี้ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาอะมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ อืม มันเป็นในลักษณะของการที่แบบอยากกลับเข้ามานะ อยากทำให้ถูกต้อง แล้วก็อยากให้ความยุติธรรมกับคุณอะไรเงี้ย แล้วก็อยากให้ความยุติธรรมในความสัมพันธ์นี้ด้วยอะไรเงี้ย อืม โอเค มาดูกันดีกว่าว่าแล้วไพ่ The Oracle นะคะ จะออกมา สอดคล้องกันไหมนะ กับสิ่งที่แต่อ่านไปทั้งหมดในวันนี้นะคะ อืม ขอไพ่ The Oracle หน่อยค่ะ ขอไพ่ The Oracle ให้กับชาวลัคนาราศีตุลหน่อยค่ะ ชิป Love yourself first นะคะ Passion แล้วก็ Playfulness นะคะ เป็นไพ่แบบว่า มันกึ่ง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  ความกึ่งกึ่งชัดเจน กึ่งกึ่งแบบเล่นๆอะไรอย่างเงี้ย เออ ดูเหมือนความสัมพันธ์นี้มันตึงไปหน่อยเนาะ เขาก็เลยเหมือนกับว่า จริงๆแล้วคุณและเขาอ่ะ มันมี passion ต่อกันอยู่แล้ว อืม เขาก็มี passion กับคุณที่ยังไม่หมดนะ อืม เพียงแต่เขายังไม่แน่ใจว่าคุณรู้สึกยังไงอะไรเงี้ย เขาอยากให้คุณแบบ ลดความเครียดลงมาอีกนิดนึงนะคะ เล่นๆหยอกเอินกับเขาหน่อยอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าเขากลับเข้ามาแล้วก็เหมือนกับว่าลองให้โอกาสเขาได้พูดสักหน่อยซิอะไรเงี้ย อืม แล้วไพ่มันก็ขึ้นมาอีกว่า love yourself first นะคะ แต่ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่เนี่ย ก็ให้รักตัวเองไว้ก่อนนะเอออย่าเพิ่งไปรักใครแบบทั้งหมดทั้งใจหรือว่าการที่เขากลับเข้ามาแล้วคุณจะแบบเชื่อเขาทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย ก็ไม่ได้บอกว่าไม่ให้เชื่อ แต่ให้รู้จักแบบแบ่งความรักไว้ให้กับตัวเองบ้างนะคะ เวลาที่แบบเราสูญเสียไปเราก็ยังจะต้องเหลืออีกส่วนหนึ่งเอาไว้ให้ได้รักตัวเองอะไรเงี้ย อืม โอเค ถ้าเขาคุยกับคุณได้ พูดกับคุณได้นะคะ เขาจะพูดว่าอะไร เออ มันก็ขึ้นมาคล้องกันอยู่นะ I wish I could take my back back my word นะคะ เขาบอกว่าถ้าเป็นไปได้เขาก็อยากจะเอาคำพูดที่เขาพูดไม่ดีกับคุณอะกลับคืนเนาะ I feel you even though we are apart นะคะ แน่นอนว่าคุณและเขาเนี่ยแยกย้ายกัน ไม่ได้คุยกันอย่างที่บอก แล้วก็เหมือนเขาแบบอยากมาขอโทษนะคะ แล้วก็อยากแบบว่าอยากมาพูดปรับความเข้าใจกับคุณก่อนเนาะว่าเออสิ่งที่เขาพูดอะมันหมายความว่ายังไง หรือความหมายจริงๆที่เขาอยากจะพูด เขาต้องการสื่ออะไร แต่เขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่าดูเหมือนมีเอโก้ แล้วก็แบบว่าดูเหมือนเป็นคนเคร่งขรึมอะไรเงี้ย มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าเออเขาควรจะพูดให้มันซอฟต์กว่านี้ เพื่อที่จะอธิบายความจริงลึกๆที่เขาอยากจะพูดจริงๆกับคุณ ให้คุณได้เข้าใจดีกว่าอะไรเงี้ย ถ้าเป็นไปได้ถ้ากลับมาเขาก็อยากจะพูดนะคะ แล้วก็อยากจะแบบว่าสื่อสารในคำพูดที่มันเข้าใจอ่ะ แล้วก็มันทำไม่ทำลายความรู้สึกของคุณอะไรเงี้ย อืม So many things remind me of you นะคะ Finding out the truth crush me you and I were too young นะคะ เขาบอกว่าตอนนั้นน่ะ ตอนที่เราแบบแยกย้ายกันไปอะไรเงี้ย อืม เหมือนเขาไปเจอความจริงอะไรบางอย่าง ไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นคำพูดของคุณที่แบบสวนกลับมากับเขา แล้วมันทำให้เขารู้สึกจึ้งไปหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ เออ มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นเหมือนอีโก้เขาแบบมันมันหลุดหายไปอะค่ะ เออ เขาก็เลยบอกว่าตอนนั้นอะตอนที่เขามีอีโก้เยอะๆเนาะ เออ เขาคงจะแบบว่า อาจจะเป็นเพราะว่าเรายังเด็กกันอยู่อะไรเงี้ย ศักดิ์ศรีแล้วก็อีโก้มันก็เลยแบบเหมือนค้ำคอนอยู่อะไรเงี้ย การที่จะพูดขอโทษหรือว่าการที่จะพูดอะไรที่มันสื่อสารที่ตรงกับใจอะมันก็ยากนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ อืม แต่ว่าเธอรู้ไหมว่า so many things นะคะ remind me of you เนาะ เหมือนแบบหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันแบบคอยเตือนเขาอยู่ตลอดเวลาเนาะในเรื่องของคุณแบบไม่ให้เขาได้ลืมคุณได้เลยอะไรเงี้ยค่ะ อืม ก็ประมาณนี้แหละเนาะสำหรับดวงความรักนะคะ ประจำเดือนตุลาเอ้ย ประจำเดือนกรกฎาคมของชาวราศีตุลนะคะ ในคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมเนาะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเดือนหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม แล้วก็ยังติดตามแม่หมอกันอยู่นะคะ แล้วก็หวังว่ามันจะตรงกับใครสักคนหนึ่ง ถ้าไม่ตรงก็อย่าถือสาก็แล้วกันนะคะ คลิปหน้าอาจจะเป็นของคุณก็ได้ แต่ว่าคลิปนี้ถ้ามันตรงมันโดนมันใช่ยังไง ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe ให้กับแม่หมอเป็นกำลังใจให้กัน ได้ทำคลิป YouTube กันต่อไปด้วยเนาะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ